วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่อง Hirono นะคะที่เราซื้อมานะคะเรารู้สึกว่า เราซื้อมาหลายกล่องมากแล้วก็ แล้วก็เขย่านะคะที่ตัวที่เราแบบอยากได้ที่สุดนะคะก็คือ ตัวนี้ Manacle นะคะเป็น เด็กน้อยโดนล่ามโซ่นะคะ ในที่สุดเราก็ได้มานะคะแล้วก็คือฟังจากเสียงในกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ น้ำหนักเบาแล้วก็ น้ำหนักเบาแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้มี แต่ว่าไม่มีการเขย่าได้อะคือใส่ไปแล้วแบบมันพอดีกับพอดีกับห่อด้วยความที่ถุงมันก็แบบขนาดประมาณเท่านี้นะคะก็คือน้ำน้ำหนักเบาแต่ว่าเขยื้อนไม่เขยื้อนไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงใครที่พยายามฟังเสียงแบบตัวแบบ ตรงเนี้ย Manacle ของมันที่โดนล่ามโซ่เนี่ยก็คือจะไม่ได้ยินนะคะเดี๋ยวเรานี้มาแกะให้ดูเลยว่า หน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็นอยู่ตรงอันนี้คือเป็นหัวคว่ำนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนเท้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปทรงหัวคว่ำคือหัวอยู่ตรงนี้ เท้าอยู่ตรงนี้ นะคะ แกะกันเลย อืม เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ออกมาจากถุงนี้เลย วางอย่างนี้แล้วในกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบ ในกล่องเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ่อ จะอยู่อย่างนี้นะคะในกล่องก็คือเป็นแบบหัวขึ้นแหละเอาหัวขึ้นแล้วก็ ส่วนเท้าก็คือจะอยู่แบบปลายกล่อง ว้าว นี่ให้ดู มันโฟกัสไหมเนี่ย นี่นะคะเป็นอย่างนี้ detail ของมันก็คือเหมือนมันมีรอยฟกช้ำอะไรอย่างนี้ด้วย ของ Manacle ของตัวแบบ ของตัว เด็กเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เห็นไหม มันจะมีแบบโดนทำร้ายร่างกาย ละเอียดมากแล้วสีเสื้อก็คือจะแบบ เป็นแบบด่างๆนิดนึงเป็น stain นิดนึงเหมือนแบบคราบเป็นคราบอะไรอย่างงี้ แล้วคือตัวก็คือไม่ได้เป็นตัวสีเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือตัวแบบแปะเปื้อนด้วยแบบ สี คราบ แห่งการต่อสู้นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วในกล่องก็จะมี accessory หนึ่งอันก็คือ อันนี้เป็นแท่น เอาไว้วางแบบนี้นะคะ ไว้วางตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถตั้งตั้งได้ด้วยตัวเองนะอืมนี่นะคะ อันนี้ผ่านไปหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยเราได้น้อง robot มานะคะ คือไม่ใช่ robot มันคือ Destroyer อืม Destroyer ก็คือเป็นแบบนักสู้ นักทำลาย ดูนะคะ กล่องก็คือเป็นหัวคว่ำ อันนี้หัวคว่ำนะ แล้วแต่ว่าตัวส่วนหัวเนี่ยก็อยู่บนหัวของกล่องปกติ หัวของกล่องปกติก็เป็นอย่างนี้ ก็คือเราก็จะดึงออกมา เพราะฉะนั้นใครที่เขย่าเนี่ย ก็คือถ้าจับตรงเนี้ย แต่มันจับไม่ถึงนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบมันไอ้นี่มาก คือมันมันเป็นอะไรที่สมมุติว่าใครที่เขย่าเนี่ย เสียงมันก็จะเป็นประมาณแบบ เสียงมันก็จะเป็นประมาณแบบ ไม่รู้อะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไร แต่รู้ว่าคือน้ำหนักมันแบบมันเบา อืม อันนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบยากนะคิดว่ายากก็แกะกันเลย คือน้ำหนักมันด้วยน้ำหนักอะไรด้วยอันนี้น้ำหนักประมาณ ตัวนี้จะน้ำหนักมากกว่าตัว Manacle นะคะ ตัวเอ่อ Destroyer นิดนึง นิดหน่อย น้ำหนักมากกว่ากันนิดนึง Destroyer แกะช่วยว้าวอ่า Destroyer เป็นอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้ก็คือมีชิ้นเดียวไม่มี accessory แบบหมี หน้าตาก็จะแบบหาเรื่องหาเรื่องเราพร้อมสู้ ตัวนี้เลย Destroyer เฮ้ย คือดูดิ ดู detail เขานะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เลิศอะ detail เขาก็แบบเลิศมาก เขาบอกว่า never hide เราไม่เคยหลบซ่อนนะคะคือหน้าตาก็จะแบบหาเรื่องมาก นี่ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราไป zoom in ให้ดูกันเลยค่ะ